สวัสดีครับ ร้าน Mobile Station นะครับ สถานีรถไฟจังหวัดตรังนะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพามาแกะสินค้าตัวจริงอีกรุ่นหนึ่งที่มีจำหน่ายในร้านนะครับผม เจ้านี่เรียกง่ายๆว่าลำโพงบลูทูธหรือภาษาทางการคือ 3.5 AUX Audio นั่นเองนะครับผม เจ้านี่ไว้ทำอะไรหน้าตาเป็นยังไง ก็หน้าตาประมาณนี้ครับผมเป็นสาย เสียงนะครับ เป็นสายลำโพง เป็นสายที่มีหัว2ด้านเหมือนกัน เห็นไหมฮะโอเคแป๊บนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ก็เจ้านี่ก็ไว้ทำอะไรฝั่งหนึ่งไว้เสียบกับ ช่องหูฟังของมือถือเรานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลำโพงที่ เราต้องการจะลำโพงในรถลำโพงบลูทูธลำโพงคอมพิวเตอร์ หรือลำโพงใดๆก็ตามก็จะมีช่องที่เรียกว่าช่อง AUX ก็จะมีอยู่ด้านหลังแบบนี้จะอยู่เขาเรียกว่าช่อง AUX เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม ก็สามารถเสียบสายนี้ได้หมดเลย ข้อดีของสายพวกนี้นะครับ ก็เป็นการโอน เสียงหรือว่าลำโพงในมือถือของเราอะครับ ไปยังลำโพงที่เราต้องการ ทำให้เราได้เสียงที่มีคุณภาพมากขึ้นในกรณีที่ลำโพงตัวนั้นนะครับตัวภายนอกนั่นนะเสียงดีกว่าลำโพงมือถือนะแล้วก็ช่วย ประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ในมือถือของเรานั่นเอง เพราะว่าการที่เราเปิดเพลงดังๆในมือถือของเราทำให้แบตเตอรี่ ในมือถือเราหมดเร็วนั่นเอง โอเค กลับมาดูในร้านนะครับผมว่ามีจำหน่ายกี่รุ่น ปัจจุบันนะครับร้านจำหน่าย2รุ่นนะครับ เป็นรุ่นธรรมดา แบบนี้นะครับเขาเรียกแบบธรรมดาก็คือจะเป็นสีสีแล้วก็ใส่ซองสีขาวมันจะไม่มียี่ห้อนะครับผมแล้วก็เป็นของแท้ที่เป็นของ Remax นะฮะ เห็นไหมฮะโอเค ความแตกต่างของ2รุ่นนี้ก็มีประมาณ 2-3 อย่างนี้เอง อย่างแรกที่จะขอเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของราคา ราคาปัจจุบันนะครับผมสายธรรมดาของ AUX ที่เป็น 1 เม็ดนะครับ 1 เม็ดขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะ 1 เม็ดก็จะเป็นแบบนี้ 1 เม็ดตัวนี้ราคาปัจจุบันนะครับ60 บาท ส่วน 2 เม็ด70 บาทนั่นเอง 2 เม็ดนะฮะ ส่วนของ Remax 1 เม็ดตอนนี้ปัจจุบันราคา 100 บาทนะครับผมส่วน 2 เม็ด ราคา 140 บาท ราคาตรงนี้ในวิดีโออาจจะเป็นราคาที่บันทึกปัจจุบันนะครับ อนาคตก็อาจจะมีปรับลดลงตามต้นทุนของสินค้านั่นเอง โอเคนะฮะ ลองติดตามในเพจดูนะ โอเค คราวนี้เรื่องที่2ที่จะมาดูกัน ขออนุญาตแกะของ Remax ก่อนนะฮะ ยังลืมแกะเลย ยังไม่ให้แกะลูกค้าดูเลยครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วย ใบรายละเอียดสินค้าของ Remax เขานะครับ 2 ใบเห็นไหมฮะก็จะบอกรุ่นความยาวผลิตเมื่อไหร่อะไรแบบนี้ฮะก็เก็บไว้กับกล่องแล้วกัน คราวนี้ ก็จะเป็นสาย AUX ออกมาของ Remax นี่ของ Remax ก็จะ ดีไซน์2สีนะครับ สายจะเป็นอีกสีหนึ่งหัวก็เป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหมฮะก็มีโลโก้อยู่ที่ส่วนหัวทั้งสองด้านก็สวยดีครับผม เท่าที่ดูนะ โอเคเลยล่ะ สายมันนิ่มมากเลยนะครับผมเห็นไหมฮะมันจะใส่กระโปรงกระเป๋าน่าจะไม่หักแล้วก็ที่สำคัญคือเหนียว มันจะเหนียวและแข็งแรง คราวนี้ เรื่องที่สำคัญที่จะใช้ในการตัดสินใจเลือกสายนะครับผมก็เป็นเรื่องของคุณภาพเสียงนั่นเองสองรุ่นนี้ราคาต่างกันละ คุณภาพความทนทานก็ต่างกันนิดหน่อย ก็พอสมควร คราวนี้เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงว่า 2 ตัวนี้ให้ผลลัพธ์ที่เป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ลองฟังดูคร่าวๆ ประกอบการตัดสินใจ อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธของที่ร้านนะฮะ ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธธรรมดาตัวนี้ไม่ได้ราคาสูงมาก ราคาอยู่ประมาณ 400-500 บาทนี่เอง มันก็เสียบเข้าไปนะครับ วิธีการใช้งานก็ฝั่งหนึ่งเสียบเข้ามือถืออีกฝั่งหนึ่งก็เราก็เสียบเข้ากับลำโพงแบบนี้ด้านหลังฮะ
Enter aux in playing.
โอเค คราวนี้ลองฟังดูนะครับ ร้านจะเงียบสักพักนะ
เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไกล ยังคิดถึง และยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา จากวันนั้นที่เธอจากไกล จากคนรักก็กลายเป็นเลิกราฝากแต่แผล ให้ฉันต้องทนปวดใจ ก็ชีวิตทั้งชีวิตมีแต่เธอ อยู่เรื่อยมาจะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
โอเค นี่คือเสียงผลลัพธ์ของเสียงหรือว่าคุณภาพเสียงที่ออกมาของสาย AUX แบบธรรมดานะครับ ตัวราคาถูก คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นสายของ Remax บ้าง
Enter to Bluetooth.
ว่าจะเป็นยังไงขออนุญาตแป๊บนะครับผม ขออนุญาตเสียบของ Remax เข้าไป Remax นะฮะ โอเคฮะ Remax นะ โอเค ขออนุญาตนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไป จึ๊บ
Enter aux in playing.
โอเค ลองฟังอีกทีว่าเจ้าของ Remax นี้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจหรือเปล่า
เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไกล ยังคิดถึงและยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา จากวันนั้นที่เธอจากไกล จากคนรักก็กลายเป็นเลิกราฝากแต่แผล ให้ฉันต้องทนปวดใจ ก็ชีวิตทั้งชีวิตมีแต่เธอ อยู่เรื่อยมาจะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย
โอเค คราวนี้เราลองฟังทั้งสองรุ่นไปแล้วนะครับผม ขออนุญาตปิดแป๊บนะครับผม โอเค ส่วนตัวเท่าที่ลองฟังดูนะครับผม ระหว่างสาย2เส้นนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าตัว Record เจ้า iPhone เครื่องนี้นะครับผมใช้แค่ iPhone 4 นะครับ Record เจ้าคลิปตัวนี้ขึ้นมาตัวเนี้ย มันจะบันทึกรายละเอียดมากน้อยได้น้อยแค่ไหนผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ว่าความเห็นส่วนตัวนะครับ เรื่องราคาตรงนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องของที่ลูกค้าต้องไปประเมินดู ส่วนเรื่องของความทนทาน พ่อค้ามองว่าของ Remax จะดีกว่าหน่อยตรงที่ว่าสายมันนิ่ม มันไม่หัก ส่วนตัวนี้ก็มันมีโอกาสหักเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราการใช้งานของเรานะฮะ แป๊บนะฮะ ก็นั่นแหละครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพเสียง สิ่งแรกที่ได้ยินชัด หรือว่าผมรู้สึกได้คือสายของธรรมดาตัวนี้ฮะ เสียงมาไม่พร้อมกัน ไม่พร้อมกันหมายถึงว่ามิติของเสียงดนตรี เพราะดนตรีประกอบด้วยเสียงร้อง กลอง เบส กีตาร์ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนานาที่มา รู้สึกจะมาไม่ค่อยพร้อมกันนะ ส่วนตัว ส่วนตัวนี้มาแน่นมาครบแล้วมาพร้อมกัน ทำให้เสียงมันไม่ delay นี่ส่วนตัวที่ผมได้ยินนะ ส่วนลูกค้าก็ไปลองนั่งฟังดูว่าเป็นไงบ้าง และที่สำคัญลำโพงตัวนี้นะครับ ที่เทียบมา test ก็ไม่ได้เป็นลำโพงตัวที่ราคาสูงก็เสียงก็ออกมาโอเคในระดับกลางๆ ผมมองนะครับ เพราะว่าเป็นตัวสินค้าธรรมดาตัวเลียนแบบเกรด A นั่นเอง ยังไงก็ลองเอาราคาความทนทานและคุณภาพเสียงไปลองเปรียบเทียบ ดูว่า ตัวไหนตอบโจทย์เรามากที่สุด ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด แล้วก็ มีปัญหาสงสัยหรือว่าสามารถติดต่อร้านได้ตลอดเวลานะครับผม ยังไงเจอกันสินค้าชิ้นต่อไปนะครับ ร้านจะลองมาแกะให้ลูกค้าดูเรื่อยๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผม ยังไงเจอกันครับ ขอบคุณครับ